ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อ ก้าวใหม่ปีใหม่ของคุณ จะเด่นในเรื่องใด จะมีเรื่องใดที่จะเข้ามาให้คุณได้ก้าวหน้ามากขึ้น ทั้งในด้านหน้าที่การงาน อะไรต่างๆ เรามีให้เลือกทั้งหมดสามกองเหมือนเดิมค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามค่ะ ตั้งสมาธิดีๆนะคะโอเคค่ะ เรามาเริ่มกองแรกกันเลย Magic and Ritual อืม อาแขนรับเลย Effect in the internal world can be created through inner practice กองแรก กองแรกนี่คิดว่าต้องมีการฝึกฝนทางด้านการทำสมาธินะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง Heart-centered ritual can support your inner peace in the physical world เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ากองนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีสมาธิในการทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณฝึกบ่อยๆ คิดว่ามันจะสามารถนำมาใช้ในการช่วยคุณทำงานได้ในโลกปัจจุบันเนาะเหมือนกับว่าคุณ ถ้าเกิดว่าคุณกล้าที่จะทำสิ่งนี้ คุณจะมีพลังมากขึ้น มีพลังในการเติบโตมากขึ้น มีพลังในการใช้ชีวิต มีชีวิตชีวามากขึ้น มีภูมิปัญญามากขึ้น มีการเข้าถึง inner ภายในของคุณบางอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณไปสู่โลกภายนอกนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นการทำสมาธิ การเจริญสติบางอย่างเพื่อให้ตัวคุณสามารถที่จะฝึกฝนตัวเอง แล้วก็เพื่อพัฒนาตัวเองในด้านจิตวิญญาณไปสู่การพัฒนาในโลกปัจจุบันเนาะ โลกมนุษย์เราเนี่ย โลกทางวัตถุ การเงิน เงินทอง ทรัพย์สินต่างๆ คิดว่าคนกองนี้จะก้าวหน้าได้มากถ้าเกิดว่าคุณฝึกฝนตัวเอง ทั้งในด้านของสมาธิ สติปัญญา คิดว่าเดี๋ยวกองนี้จะได้ดีเลยอะค่ะ ต่อไป The Northwood Feet Take time for hibernation and healing นี่ ไพ่ใบนี้ให้อารมณ์เหมือน เหมือนเด็กเลี้ยงแกะเลยเนาะ หรือเป็นตัวอะไรสักอย่างที่แปลกๆ เหมือนหมาผสมแกะ คิดว่าคนกองนี้ การก้าวใหม่ของคุณคิดว่าจะเป็นการที่คุณอะใช้เวลา ใช้เวลาที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับสิ่งที่อยู่รอบข้างคุณอยู่แล้วอะค่ะ อยู่กับสภาพแวดล้อม อะไรประมาณนี้แล้ว สิ่งที่อยู่รอบข้างคุณอะจะช่วยในการเยียวยารักษาคุณ บางทีคนกองนี้อาจจะไปเหมือนกับว่าวุ่นวายกับโลกภายนอก โลกภายนอกมันวุ่นวายมากไปสำหรับสำหรับตัวคุณ คิดว่าคนกองนี้น่าจะใช้เวลาอยู่กับสิ่งรอบข้างคุณ สัตว์เลี้ยงคุณ คนรอบข้างคุณ ครอบครัวคุณ เพื่อเป็นการเยียวยาจิตใจเนาะ สำหรับคนกองแรก หลักๆคือการกลับมาดูแลตัวคุณเองนะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะทุกคน เป็นไพ่นี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่ม ว่าก้าวใหม่ปีใหม่ของคนกองที่หนึ่ง คือเรื่องใด จะเด่นเรื่องอะไร Knight of Swords The Hierophant ไพ่พระก็มานะทุกคน สมาธิต้องมีสำหรับคนกองที่หนึ่ง แล้วก็ Page of Swords อืม ใต้สำรับ Ten of Pentacles การเงินคุณดีนะ ก้าวใหม่ในปีใหม่นี้คิดว่าการเงินคุณดี การเงินคุณจะโอเค แล้วก็ในเรื่องของความคิด ความคิดอะไรต่างๆ คิดว่าคุณจะมีความคิดที่บรรเจิดในเดือนในต้นปีนี้ ก้าวใหม่ของคุณ จะเป็นการศึกษาหาความรู้ทางด้าน การทำสมาธิ การทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวคุณมีศักยภาพมากขึ้น ฝึกฝนได้มากขึ้น Knight Knight of Swords เนี่ย ก็คือการมุ่งมั่นตั้งใจ จะทำสิ่งใดอะไรเนี่ย คุณตั้งใจเต็มที่ ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคอะไรคุณพร้อมสู้ คนกองนี้นี่คิดไวทำไว สำหรับคนกองแรกเนี่ย แต่ว่ายังไงไพ่ก็เตือนให้คุณมีสตินะ เพราะขึ้น เพราะขึ้นไพ่พระขึ้นมา คิดว่าสำหรับคนกองที่หนึ่งเนี่ย เขาอยากให้คุณเรียกว่าพัฒนาศักยภาพฝึกฝนทางด้านจิตวิญญาณนะ เกี่ยวกับพวกการทำสมาธิ การนั่งสมาธิอะไรประมาณเนี้ย เพื่อให้คุณเกิดพลัง เกิดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ Page of Swords Page of Swords ก็เหมือนการที่ว่าตัว ตัวคุณมีความมุ่งมั่นแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีอัตตาตัวตนอะไรครบแล้ว แต่ว่าบางทีคุณอาจจะต้องฟังผู้ใหญ่บ้างอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าขึ้นไพ่พระก็เหมือนไพ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เอ็นดู ผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ย คิดว่าคุณ คุณน่าจะเชื่อฟัง เชื่อฟังท่านใน ในแนวของผู้ใหญ่เนาะ เหมือนกับว่าเปิดรับอะค่ะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะมีอุดมการณ์ทิศทางอะไรใดๆเป็นของตัวเองเยอะสูงเหมือนกัน คิดว่าคนกองที่หนึ่ง ก้าวต่อไปของคุณเนี่ย คุณน่าจะต้องศึกษา ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณศึกษามาเนี่ย จะทำให้คุณสามารถที่จะทำเงินได้เนาะ เพราะมันขึ้นไพ่สิบเหรียญมา เห็นไหมคะ เป็นรูปผีเสื้อ รูปผีเสื้อก็เหมือนการพัฒนาตัวตน การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนถ่ายอะไรต่างๆ ให้คุณพัฒนาตัวตนออกไปให้สวยงามมากขึ้น คุณจะมีการเติมเต็มตัวเองมากขึ้น มีเงินใช้ เรียกว่าการงานคุณจะสามารถทำเงินได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่ง เรียกได้ว่าคนกองที่หนึ่งเนี่ย ไปต่อได้ดีเลยค่ะ ก้าวต่อไปปีใหม่ของคุณ เพอร์เฟกต์เลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับกองที่สองกันเลยค่ะ เก้าปีใหม่ ก้าวใหม่ในปีใหม่ของคนกองที่สอง คุณได้รูปนี้ สวยงามมีพลังมากค่ะ Queen of Heaven อันนี้เป็นเทพ เทพไอซิสนะคะ เป็นเทพีอียิปต์ ท่านมีเวทมนต์ ในการสรรสร้าง ท่านสามารถชุบชีวิตคนตายได้ Divine Empress นะเหมือนเป็นราชินี ราชินีแห่งสวงสวรรค์ Have life special leadership to bring quality of mercy, compassion and wisdom in the world นี่เรียกว่าคนคนกองที่สองนะคะ คุณจะได้รับพลังจาก Divine Feminine เนาะ ก็คือเทพผู้หญิง จะให้พลังของคุณ ผู้หญิง Feminine นี่จะให้เกี่ยวกับในเรื่องของพลังหยินเนาะ พลังหยิน เรียกได้ว่าคุณจะมีอารมณ์อ่อนไหว มี มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความน่าทะนุถนอม แต่ในขณะเดียวกัน เทพไอซิสอะเป็นเทพ เป็นเทพที่มีความแข็งแกร่งมากนะทุกคน สำหรับเทพฝ่ายผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่ที่มาเลือกกองนี้ หรือคุณจะเป็นเพศใดๆก็แล้วแต่ มันจะ ในช่วงชีวิตคุณในช่วงเนี้ย ก็คืออยู่ อยู่ในช่วงของการถูกชักนำเนาะ ไม่ว่าในช่วงต้นปีเนี้ย ในหัวคุณจะมีความคิดในเรื่องใด หรือคุณอยากทำอะไร แบบอยู่ๆคุณก็คิดขึ้นมาปุ๊บ ฉันอยากทำอันนี้จังเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวฉันขอลองได้ไหมอะไรเงี้ย คุณสามารถลองได้เลยสำหรับคนกองที่สอง เพราะคุณจะได้รับการไกด์แดนนะ อืม เพื่อ เพื่อให้คุณอะมี เขาเรียกว่าอะไร มีคุณภาพ มีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น ใช่ใช่ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวกสิ่งต่างๆที่เข้ามา กระตุ้นคุณเพื่อเพื่อให้คุณมีแรงบันดาลใจ มี wisdom เหมือนกับว่ามีภูมิปัญญาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวคุณ แบบอยู่ๆคุณก็คิดได้ ในช่วงต้นปีนี้ค่ะสำหรับคนกองที่สอง ให้คุณลองจดไว้ก็ได้ค่ะ จดไว้ลอง ทำเป็น แนวทางไว้ก็ได้ค่ะ โอเค แล้วก็อีกไพ่ต่อไป The Trophy Follow the Secret Thing นะมันจะมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างมาหาคุณแน่นอนค่ะ คุณกองที่สอง As teaser can be found where you least expect them เนี่ย คนกองที่สองนะคะ สำหรับคนที่ บางคนต้องมีเซนส์แหละ สำหรับคนกองที่สอง ว่าบางทีคุณอาจจะเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง เออ บางคนอาจจะเห็นเป็น angel number หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อะไรแบบนี้ ซึ่งหมาย ซึ่งหมายถึงแบบการเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ หรือบางทีก็สองสองสองว่า เออ confirm ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนกองที่สองเนาะ ว่าให้ สังเกตทรายอะไรบางอย่างที่มาหาคุณบ่อยๆอ่ะ คุณสามารถสังเกตได้เลยค่ะ สำหรับคนกองที่สอง หรือบางทีอาจจะมาผ่าน Animal Spirit พวก เอ่อ ผีเสื้อ อ่ะ ว่าช่วงนี้คุณเจอผีเสื้อบินผ่านบ่อยจังอะไรแบบเนี้ย มันเป็นสัญลักษณ์ของการ transform เนาะ เดี๋ยวคุณลองสังเกตสัญลักษณ์พวกนั้นดูนะคะ บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณ มันจะทำให้คุณอะ มันจะนำคุณไปสู่ ค้นพบสิ่งที่คุณอยากค้นหามานาน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ไพ่อันนี้เนาะ เราจะเปิดเพิ่มทั้งหมดสามใบ ก้าวใหม่ปีใหม่ของคนกองที่สองคือ เก้าเหรียญ อ๋อ ห้าดาบ Five of Swords และก็ Page of Swords ใต้สำรับของคุณคือ Nine of Swords เก้าดาบนั่นเอง กองที่สอง คุณเป็นคนคิดมากอยู่พอสมควรนะคะ มีความคิดมากอยู่เนาะช่วงต้นปี แต่คุณก็มีงานเข้ามานะ งานเงินเข้ามาแน่นอน คุณอาจต้องใช้เกี่ยวกับความรู้อะไรบางอย่าง เพื่อการฟันฝ่าหาทางออกของคุณเนาะ เพราะเหมือนปัญหาจะเข้ามาหาคุณแน่ๆแหละ ช่วงต้นปีนี้ แต่ว่าคุณจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในตรงนี้ เพราะว่าเงินน่ะจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนสำหรับคนกองที่สองในช่วงปีใหม่ก้าวใหม่ของคุณเนาะ เรียกได้ว่าความอุดมสมบูรณ์ ความ ความมั่งคั่ง กินดีอยู่ดีอาจจะเข้ามาหาคุณแน่นอน แต่ว่าคุณจะต้องแลกมาด้วยการแก้ปัญหา หรือว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาท้าทายคุณเนาะ เนี่ย เห็นไหม มีดาบห้าดาบพุ่งแทงเข้ามาในชายหญิงคู่นี้ ซึ่งเขากำลังหนีอยู่ ซึ่งจริงการหนีเนี่ย คุณก็ต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญา สมาธิ สิ่งต่างๆ ความรู้ที่คุณได้เรียนรู้มา หรือบางทีคุณมาหาความรู้เพิ่มเติมเอาก็ได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความกังวลของคุณ คุณอาจจะกังวลเรื่องปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาหาคุณ ซึ่งคิดว่าสำหรับคนกองที่สอง คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ คิดว่าคุณสามารถที่จะหาทางออกจากปัญหานั้นได้อยู่แล้ว มันก็ใต้สำนักอันนึงเป็น King of Pentacles อ๋อ คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการงานต่างๆ ซึ่งบางทีคุณอาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะเนาะ ทางลูกน้อง ลูกน้องคุณ หรือว่าปัญหาอะไรต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ย เรียกได้ว่าคนกองที่สอง คิดว่าคุณมีความสามารถมากพอที่จะเอาอยู่ คุณสามารถทำได้ คุณก็ลองสังเกตทรายหรือว่าอะไรบางอย่างที่เบื้องบนส่งมาให้คุณนะคะ ว่าบางอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีให้คน ให้คุณอดทน ให้คุณปรับตัวศึกษานู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนิดนึง แล้วถ้าคุณปรับทุกอย่างได้ทุกอย่างจะโอเค สำหรับคนกองที่สอง ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อคนกองที่สามกันเลย ก้าวใหม่ปีใหม่ของคนกองที่สาม Flower of Life นี่ เท่มากค่ะ วันนี้เป็นไพ่เทพไอซิสนะคะทุกคน มีดวงตาฮอรัส ดวงตาฮอรัสก็คือเป็นดวงตาที่สามารถที่จะปกป้องสิ่งจากสิ่งต่างๆได้ นะ You are entering a fertile period of your life. You are guided to think of yourself as a creative being. อืม ให้ ให้ ให้คุณ เชื่อในสัญชาตญาณเนาะ ควบคู่สัญชาตญาณของคุณเอง ควบคู่ไปกับการความคิดในการแก้ไขปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งให้คุณ ยอม ยอมรับในส่วนของ ความคิด ที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ อารมณ์แบบว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะคุณอาจจะควบคุมไม่ได้กับสถานการณ์ที่อยู่รอบๆตัวคุณในช่วงนี้ บางทีคนกองที่ คนกองที่สามคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกินที่คุณจะ ไปควบคุมมัน บางทีคุณต้องยอมรับแล้วก็ เอ่อ คิด ความคิดของคุณบางที มันอาจจะไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ขอเพียงคุณยอมรับสิ่งที่อยู่ข้างๆรอบข้างคุณ ว่าเออมันเกินที่คุณควบคุมนะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ให้คุณ ลองขอพรดู ขอพรจากบรรพบุรุษคุณ หรือว่า ลองใช้สมาธิอยู่กับตัวเองลึกๆดู แล้วคุณจะมีการไกด์ไลน์อะไรบางอย่าง เข้ามาในหัวคุณ บางทีก็สำหรับคนกองที่สามเนี่ยค่ะ เขาบอกให้คุณ go with the flow เนาะ ก็คือไปตามน้ำ ไปตามกระแส ทิศทางอะไรบางอย่างที่มันพาเราไป อะไรจะเกิดก็ให้เกิด ว่ามันเป็น ในเรื่องของเวลา บางทีเวลาจะเป็นตัวที่จะทำให้ทุกอย่าง คลี่คลายลงได้นะคะ สำหรับคนกองที่สาม อืม ให้คุณ ให้คุณ go with the flow เนาะ สำหรับคนกองที่สาม แต่ไพ่สวยชอบมาก โอ้ซอง Whisper Secret to the Moonlight อืม เสียงกระซิบ ในยามค่ำคืนผ่านแสงจันทร์ หรือมันก็อาจจะแปลว่าเสียงกระซิบของแสงจันทร์ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ เขาอยากให้คุณค้นหา ค้นหาความสงบ ความสงบในจิตใจคุณ แบบบางทีสำหรับคนกองที่สามคุณอาจจะมีปัญหาเยอะในช่วงนี้ แล้วคุณพยายามที่จะไปควบคุม control มัน ซึ่งจริงแบบบางทีคุณเอาไม่อยู่เนาะ มันเกินกำลังที่คนคนเดียวจะสามารถทำได้ บางทีสำหรับคนกองที่สามคุณต้องใช้เวลา แล้วก็ในยามค่ำคืนบางทีคิดว่าสำหรับคนกองนี้ ในเรื่องของเซนส์เนี่ย คิดว่าคนก็คิดว่าคนกองที่สามก็เป็นหนึ่งในคนที่เซนส์ดีเหมือนกันนะคะ คุณจะค้นพบอะไรบางอย่าง คุณจะพบความสงบนิ่งในยามค่ำคืน เหมือนกับว่า คนกองที่สามไพ่อาจอยากจะแนะนำให้คุณลองสวดมนต์นั่งสมาธิตอนกลางคืนก่อนนอนอะไรอย่างงี้ไหมคะ โดยเฉพาะวันพระเนาะในวันที่พระจันทร์เต็มดวง ดูสิมีพระจันทร์เต็มดวงดวงใหญ่ เนี่ยใกล้จะวันพระอีกรอบหนึ่ง แล้วหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวคุณลองสวดมนต์ สวดมนต์นั่งสมาธิดู แล้วคุณก็อาจจะมีความรู้หรือมีเสียงกระซิบอะไรบางอย่าง เพื่อให้คุณหาทางออก ในการแก้ไขปัญหานั้นๆได้เนาะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ อืม ค่อนข้างเซนส์ดี เห็นไหมมีนกหมดเลยทั้งสองกอง สอง สอง สองใบเนี่ย เป็นไปได้ไหมคะสำหรับคนกองที่สามคุณจะมีการได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างในช่วงนี้ จากคนทางไกล อาจจะเป็นคนทางไกลที่ส่งข้อความมาช่วยเหลือคุณ อาจจะเป็นข้อความอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้ตั้งใจพูดหรอก แต่ว่ามันไปสะกิดปมปัญหาของคุณได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนกองที่สาม คุณลองดูนะ คุณลองสังเกตดู เรามาเปิดไพ่เพิ่มค่ะ ขอสามใบ ให้คนกองที่สาม Six of Swords เนี่ย เดี๋ยวคุณจะลอยตัวจากปัญหาละ แต่ว่าต้องใช้เวลานะสำหรับคนกองที่สาม ไพ่พระขึ้นมา The Lover ขึ้นมา ผู้ใหญ่รักคุณนะ ผู้ใหญ่รักและเอ็นดูคุณ คิดว่าคนทางไกลข้อความที่มาจากทางไกลของคุณน่ะ คิดว่าน่าจะเป็น ในเรื่องของ การแก้ปัญหา จะมาจากผู้ใหญ่คุณนี่แหละ ผู้ใหญ่ในวงการที่คุณอยู่เนี่ยแหละค่ะ ผู้ใหญ่ท่านใดท่านหนึ่ง ท่านอาจจะส่งข้อความมาหรือว่าพูดอะไรบางอย่างที่มันเป็น ช่วย แกะปมปัญหาตรงนั้นของคุณได้ เนี่ย เดี๋ยวคุณจะออกมาจากปัญหาของคุณได้แหละ ในอีกไม่นาน แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะทุกคน ไม่ใช่ว่ารีบร้อนเนาะ ใจเย็นๆ หรือไม่ในกองนี้ คุณอาจจะได้ไป ท่องเที่ยว ก้าวใหม่ปีใหม่คุณ คุณอาจจะได้ท่องเที่ยวออกจากปัญหาอะไรเดิมๆ มีคนมาช่วยคุณในการแก้ปัญหา คนที่รักคุณ คนที่ใส่ใจคุณ คนที่อยู่ในครอบครัวคุณ เนี่ย มันจะมีกุญแจหล่นลงมาไขหัวใจตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย โฟกัส ไม่โฟกัส ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ เหมือนเป็นกุญแจ กุญแจมาไข ความลับตรงนี้ เหมือนกับว่าคิดว่าคนที่อยู่รอบข้างคุณ คนที่รักคุณเนี่ย เขาจะมีการเข้ามาช่วยคุณ บางทีมันอาจจะเป็นแค่คำพูดประโยคนึง เป็นคำคำหนึ่งเท่านั้นที่จะ แก้ปัญหา ปลดล็อกในส่วนตรงนั้นได้ หรือบางคนในกลุ่มที่สามอาจจะได้ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวอย่างที่คุณอยากเที่ยวเนาะ คุณจะเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ สำหรับคนกองที่สาม บางทีคนกองที่สาม ถ้าคุณสวดมนต์หรือนั่งสมาธิดีๆตอนกลางคืนเนี่ย คิดว่า มันจะช่วย มันจะช่วยในการแก้ปัญหา ช่วยให้คุณมีสติ สติสัมปชัญญะ มีสมาธิมากขึ้นนะคะ สำหรับคนกองที่สามแนะนำเลย สวดมนต์นั่งสมาธิตอนกลางคืน หรือว่าจะเป็นเฉพาะวันพระก็ได้ค่ะ โอเค เพราะว่ากองสามเป็นคนเซนส์ดีนะสำหรับ เพราะมีพระจันทร์ขึ้นมาเนาะ นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคนกองที่สามแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูกันนะคะ แล้วก็ขอบอยากให้ทุกคนช่วย Subscribe ให้หน่อยเนาะทางช่องแม่หมอเนาะแม่หมอจะได้เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ